ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนนครสวรรค์ได้หารือร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีมติที่ประชุมในการขับเคลื่อนจังหวัดนครสวรรค์ ควบคู่กับมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยทางโรงเรียนนครสวรรค์ได้กำหนดให้มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ หรือแบบผสมผสาน ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกรูปแบบในการเรียนตามความสมัครใจ ตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ โดยได้มีการเตรียมความพร้อมตามหลัก เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาประเภทไปกลับของกระทรวงสาธารณสุข ดังนี้ หนึ่ง มีการประเมินความพร้อมในการเปิดเรียนผ่านไทย Stop COVID Plus หรือ ที เอส ซี Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี COVID ของกระทรวงศึกษาธิการ สอง กำหนดให้จัดกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble โดยไม่ให้นักเรียนรวมกลุ่มกันขนาดใหญ่ สาม จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ สี่ จัดระบบด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค และการจัดการขยะ ห้า จัดระบบ School Isolation มีแผนเผชิญเหตุในกรณีต่างๆ และมีการซักซ้อมเพื่อให้บุคลากรและนักเรียนได้เข้าใจแนวปฏิบัติ หก ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน กรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และรถสาธารณะ เจ็ด จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วย ผลการประเมินไทยเซฟไทย ผลตรวจ เอ ที เค ภายใน เจ็ด วัน และตรวจสอบประวัติการรับวัคซีน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเมื่อเข้าออกโรงเรียน แนวปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนนครสวรรค์ หนึ่ง กรณีพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงที่จุดคัดกรองเข้าโรงเรียน โรงเรียนนครสวรรค์ได้ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัด มีการประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ และตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าโรงเรียน จัดให้มีครูเวรประจำวันทำการตรวจคัดกรองนักเรียน กรณีพบนักเรียนมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้นั่งพัก ห้า นาที ก่อนวัดอุณหภูมิซ้ำ หากอุณหภูมิไม่ลดลงหรือมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ครูเวรประจำวันนำตัวนักเรียนส่งที่จุด Isolation Zone หรือห้องพยาบาล จากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลจะรับตัวและทำการตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำ กรณีพบนักเรียนมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้พัก ห้า นาที และวัดอุณหภูมิซ้ำ กรณีอุณหภูมิไม่ลดหรือยังคง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส วัดซ้ำด้วยประหลอดวัดทางรักแร้ หากอุณหภูมิยังไม่ลด ทำการตรวจ เอ ที เค เมื่อทราบผลการตรวจ เอ ที เค กรณีไม่พบภาวะเสี่ยง แจ้งผู้ปกครองรับนักเรียนกลับบ้าน เพื่อไปรักษาตามอาการและสังเกตอาการ แต่ถ้าหากพบภาวะเสี่ยง ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ หรือเทศบาลนครนครสวรรค์ จัดรถมารับนักเรียน พร้อมรายงานผู้บริหาร และประสานครูที่ปรึกษาทราบ เพื่อให้ดำเนินการประสานข้อมูลผู้ปกครอง ในการแจ้งสถานการณ์เบื้องต้น และทำความเข้าใจกับนักเรียนร่วมชั้น กรณีพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อในห้องเรียนหนึ่งราย เมื่อได้รับข้อมูลความเสี่ยงจากผู้ปกครองนักเรียน ว่าทางครอบครัวได้รับเชื้อ หรือคนในชุมชนที่นักเรียนอาศัยพบผู้ติดเชื้อ ครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลรับตัวนักเรียนมาที่จุดคัดกรอง เพื่อทำการคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ สอบสวนโรค และเก็บข้อมูลจุดเสี่ยงบุคคลเสี่ยง
อ่าเด็กๆนะคะพอดีเมื่อสักครู่นะคะมีได้รับแจ้งเหตุบางประการเดี๋ยวเด็กๆรอครูในห้องก่อนนะคะอ่ะกิติพัฒน์ออกมากับคุณครูหน่อยลูกมาเชิญค่ะ
เดี๋ยว ครับผม
กรณีไม่พบความเสี่ยงผล เอ ที เค เป็นลบ แจ้งผู้ปกครองนักเรียนรับกลับบ้าน เพื่อไปรักษาตามอาการ กักตัวเพื่อสังเกตอาการ เจ็ด วัน และทำการตรวจหาเชื้อซ้ำ กรณีพบความเสี่ยงผล เอ ที เค เป็นบวก นำนักเรียนที่มีผลพบความเสี่ยง มาพักคอย เพื่อรอส่งต่อที่ Isolation Zone งานพยาบาลประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ หรือเทศบาลนครนครสวรรค์ จัดรถพยาบาลมารับตัว เพื่อส่งต่อ และวินิจฉัยตามแนวทางการรักษา ทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ หรือสถานพยาบาลที่กำหนด ดำเนินการสอบสวนเพื่อนร่วมห้องเรียน เพื่อแบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นความเสี่ยงสูง และความเสี่ยงต่ำ โดยแยกตัวนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูง ไว้ที่ School Quarantine จุดที่หนึ่ง ห้องพยาบาลโซนสอง และแยกตัวนักเรียนที่มีความเสี่ยงต่ำ ไว้ที่ School Quarantine จุดที่สอง ห้องประชุมอาคาร หนึ่งร้อย ปี
นักเรียน คะเนื่องจากนะคะตอนนี้มีสถานการณ์สำคัญบางประการเกิดขึ้นนะคะก็เป็นในส่วนของการได้รับข้อมูลนะคะจากการสัมผัสเชื้อนะคะมีภาวะความเสี่ยงของเพื่อนนักเรียนเรานะคะแต่นักเรียนไม่ต้องตื่นตระหนกหรือตกใจไปตอนนี้นะคะก็อยู่ในกระบวนการของการที่จะติดตามนะคะแล้วก็เก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนจะมาพูดคุยสอบสวนสอบหาข้อมูลกับนักเรียนนะคะเชิญคุณครูค่ะ
นึกถึงย้อนหลังกลับไปเจ็ดวันที่เรามาโรงเรียนเนี่ยหรือเลิกเรียนแล้วเราเดินไปกับเขาไปอะไรมั่งเราจะแบ่งกลุ่มเนาะไม่ต้องตกใจนะคะคืออ่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงที่คือไปสัมผัส
ยืนได้เลยค่ะ
อ่าลูกยืนกลุ่มเสี่ยงสูงนะลูก อ่า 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 ไปเลยเดี๋ยวอาจารย์พยาบาลนะเดินห่างกันนะลูกทิ้งระยะนะอ่าอาจารย์อาจารย์อนามัยเขาเตรียมรอรับกันแล้วลูก
จากนั้นทำความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและปิดห้องเรียนเป็นเวลาสามวัน กรณีพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อในหลายห้องเรียน เมื่อพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อในหลายห้องเรียน นำนักเรียนที่มีผลพบความเสี่ยงมาพักคอยเพื่อรอส่งต่อที่ Isolation Zone ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์หรือเทศบาลนครนครสวรรค์จัดรถพยาบาลมารับตัวเพื่อส่งต่อและวินิจฉัยตามแนวทางการรักษา ดำเนินการแยกตัวนักเรียนเพื่อนร่วมห้องเรียนและกลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อสูงไปที่ School Quarantine จุดที่หนึ่ง ห้องอาคารพยาบาลโซนสอง และแยกตัวนักเรียนที่มีความเสี่ยงต่ำไว้ที่ School Quarantine จุดที่สอง ห้องประชุมอาคารหนึ่งร้อยปี ปิดชั้นเรียนอาคารเรียนเป็นเวลาสามวันเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค ครูที่ปรึกษาประสานงานผู้ปกครองรายงานสถานการณ์และการดำเนินการ การปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อสื่อสารและสร้างความเข้าใจให้ผู้ปกครองทราบ กลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อ กักตัวเพื่อสังเกตอาการ และรอฟังผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ของนักเรียนที่มีความเสี่ยง เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และปฏิบัติเข้มตามมาตรการไทยเซฟไทย ณ School Quarantine สถานที่กักตัวที่กำหนด เมื่อครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีไม่พบความเสี่ยง ประสานผู้เกี่ยวข้องรับกลับเพื่อกักตัว เพื่อสังเกตอาการ และทำการตรวจหาเชื้อซ้ำภายใน เจ็ด วันอีกครั้ง หากเป็นกรณีพบความเสี่ยง ดำเนินการส่งต่อ และวินิจฉัยตามแนวทางการรักษาต่อไป งานพยาบาลและครูที่ปรึกษา รวบรวมข้อมูล และติดตามผลการรักษา การกักตัว และความพร้อมในการกลับมาเรียนของนักเรียน รายงานให้กลุ่มบริหารวิชาการทราบ
เรียนทราบใช่ไหมคะว่าทำไมนักเรียนต้องมาอยู่ตรงนี้ เนาะพวกเรามีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าผลตรวจของเพื่อนเป็นลบ แต่ว่าพวกเราก็จะต้องกักตัวนะคะ เพื่อสังเกตอาการตัวเองเนาะสิบสี่วัน ให้พวกเรานะคะอ่าครูจะมาบอกวิธีปฏิบัติตัวที่เวลาเรากลับไปอยู่บ้านเนาะสิบสี่วันว่าเราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้อง มีพื้นที่ในการกักตัวของตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องกินข้าว ทุกอย่างเนี่ยห้ามใช้รวมกับคนอื่นเลยจะต้องมีพื้นที่ของเราที่คนอื่นไม่มารวมกับเรานะคะ สองค่ะหน้ากากอนามัย ถึงนักเรียนจะอยู่คนเดียว นักเรียนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดนะคะ เพื่อที่จะไม่แพร่เชื้อหรือรับเชื้อมาเพิ่มเนาะ
กรณีพบนักเรียนมีภาวะเสี่ยงที่ห้องเรียน เมื่อพบนักเรียนในห้องเรียนมีอาการไข้สูง หรือได้รับข้อมูลความเสี่ยงจากผู้ปกครอง หน่วยงานสาธารณสุข หรือไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้อง ครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาล รับตัวนักเรียนมาที่จุด Isolation Zone
และก็เหลือสุดท้ายคือ rise rise แปลว่าขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้น
ครูครับขออนุญาตครับ
ว่าไงครับ
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายครับเหมือนไอไอเจ็บคอครับ
เจ็บคอเหรอลูก เจ็บมากี่วันแล้ว
เหมือนมันเพิ่งเป็นนะครับเมื่อเช้าก็ยังรู้สึกดีอยู่ครับ
แล้วแล้วได้วัดอุณหภูมิเมื่อเช้า ตอนที่เข้ามาในโรงเรียนหนูวัดอุณหภูมิเท่าไหร่ลูก
เมื่อเช้าปกติครับสามสิบหกจุดหนึ่งครับ
ปกติ แต่ตอนนี้เจ็บคอใช่ไหมคะมีไข้รู้สึกมีไข้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับตัวร้อนๆปวดหัว
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูโทรหาอ่าทาง ทางเจ้าหน้าที่พยาบาล เดี๋ยวนักเรียน ออกมาตามครูมาข้างนอกลูกนะคะ นักเรียนอยู่ที่ห้องนะคะ เดี๋ยวดูดูข้อสอบไปก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
ฮัลโหลค่ะเอ่อเจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลใช่ไหมคะ พอดีจะแจ้งเด็กนักเรียนไม่สบายอะค่ะมีอาการปวดหัว นะคะแล้วก็ไอเนาะก็อยากให้มามาดูอาการนักเรียนหน่อยอะค่ะ ค่ะตอนนี้เลยนะคะ อาการไม่ค่อยดีค่ะ ค่ะมาเลยนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวรอนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลทำการคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ หากพบนักเรียนมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้พัก ห้า นาที และวัดอุณหภูมิซ้ำ กรณีอุณหภูมิไม่ลดลง หรือยังมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส โดยใช้ประหลอดวัดทางรักแร้ กรณีอุณหภูมิยังไม่ลดลง ทำการตรวจ เอ ที เค กรณีตรวจ เอ ที เค แล้วผลเป็นลบ แจ้งผู้ปกครองรับนักเรียนกลับบ้าน เพื่อไปรักษาสุขภาพตามอาการและสังเกตอาการ หากตรวจ เอ ที เค แล้วผลเป็นบวก ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ หรือเทศบาลนครนครสวรรค์ จัดรถมารับตัวนักเรียนที่มีผล เอ ที เค เป็นบวก เพื่อทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ หรือสถานพยาบาลที่กำหนด จากนั้นรายงานผู้บริหารและประสานครูที่ปรึกษาทราบ เพื่อให้ดำเนินการประสานข้อมูลผู้ปกครองในการแจ้งสถานการณ์ในเบื้องต้น และทำความเข้าใจนักเรียนร่วมชั้นเรียน ดำเนินการแยกตัวกลุ่มผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อ ตามมาตรการที่กำหนด ตามแผนเผชิญเหตุเรื่องการแยกตัว พร้อมเก็บข้อมูลไทม์ไลน์ของนักเรียน และส่งต่อข้อมูลให้งานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรการไทยเซฟไทย เช่น งานอาคารสถานที่ งานโภชนาการ กรณียืนยันข้อมูลมีนักเรียนพบเชื้อ งานอาคารสถานที่ และงานโภชนาการ จะดำเนินการปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ สาม วัน เพื่อทำความสะอาด ตลอดจนสถานที่ภายในโรงเรียน ตามข้อมูลไทม์ไลน์ของนักเรียน กรณีพบบุคลากรภายในโรงเรียนได้รับความเสี่ยงในการรับเชื้อ เมื่อพบครูหรือบุคลากรในโรงเรียนมีความเสี่ยงรับเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น มีอาการไข้สูง เจ็บคอ และมีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อ มีครอบครัวติดเชื้อ อยู่ในพื้นที่ชุมชนพบผู้ติดเชื้อ หรือสถานที่พบผู้ติดเชื้อ ครูและบุคลากรในโรงเรียนที่พบความเสี่ยง รายงานให้ฝ่ายบริหารกลุ่มวิชาการรับทราบ ประสานไปยังหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อจัดเตรียมการสอนแทน ประสานงานบุคคล เรื่องครูและบุคลากรเข้ารับการรักษาตามระบบ และประสานงานอนามัยโรงเรียน เพื่อทำการติดต่อประสานข้อมูลในการสอบสวนโรค คัดกรองบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วจัดกลุ่มความเสี่ยงสูง และความเสี่ยงต่ำ โดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ให้ทำการตรวจ เอ ที เค และหยุดเพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วัน หากพบอาการผิดปกติ ให้พบแพทย์ทันทีเพื่อวินิจฉัย ส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ ให้สังเกตอาการ สิบสี่ วัน และปฏิบัติตามมาตรการไทยเซฟไทย ส่วนงานอาคารสถานที่ดำเนินการปิดห้องเรียน ห้องสำนักงาน ที่ผู้ติดเชื้อเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องเป็นเวลา สาม วัน เพื่อทำความสะอาด ฆ่าเชื้อวัสดุอุปกรณ์ และเมื่อทราบผลยืนยันจากการหายติดเชื้อ หรือไม่พบเชื้อหลังจากการกักตัว ให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจของคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์ ที่จะฝ่าฟัน และผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้ สมกับเป็น Smart Student Smart Teacher และ Smart School ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนครสวรรค์ที่ว่า โรงเรียนนครสวรรค์ ก้าวล้ำ นำหน้าสู่สากล
แพทย์หญิงสลินาแสงอรุณผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สามนครสวรรค์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ จากนโยบายนะคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ ดำเนินการวางแผนร่วมกันกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะสำหรับการเปิดโรงเรียนอย่างปลอดภัยนะคะโดยได้นำออกมาเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะซึ่งครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดระหว่างเปิดแล้วก็การติดตามหลังการเปิดโรงเรียนนะคะโดยหลักการสำคัญก็คือหลักๆก็อยู่ที่ สาม ที กับ หนึ่ง วี นะคะที่สำคัญก็คือทั้งครูผู้ปกครองและนักเรียนนะคะจะต้องทำการคัดกรองความเสี่ยงอันที่สองนะคะเมื่อมีความเสี่ยงก็ได้ดำเนินการทดสอบหรือตรวจหาเชื้อนะคะอันที่สามก็คือโรงเรียนต้องผ่านการประเมินตามมาตรฐานที่ทางกระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ร่วมกันกำหนดไว้สุดท้ายสำคัญมากค่ะคือการได้รับวัคซีนทั้งตัวคุณครูเองนะคะแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องและเพิ่มเติมตอนนี้ก็คือเรื่องของนักเรียนก็ได้รับการฉีดวัคซีนด้วยเช่นเดียวกัน จากการร่วมการดำเนินการทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจแล้วก็ความ ที่จะทำให้โรงเรียนเปิดมาเนี่ยก็เกิดความปลอดภัยทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครองก็มีความเชื่อมั่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของแผนเผชิญเหตุ จากทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็จะทำให้ผู้ปกครองนะคะได้ทราบว่าทางคุณครูและสายสาธารณสุขแล้วก็เราเนี่ยมีความตั้งใจอย่างมากนะคะให้เด็กได้รับการเรียนรู้ตามวิธีการที่สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและที่สำคัญก็ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะก็เป็นความตั้งใจและความร่วมมือทั้งสาธารณสุขและก็ศึกษาธิการนะคะเพื่อที่จะให้เปิดเทอมอย่างปลอดภัยไร้โควิดค่ะขอบคุณค่ะ